ตบมือหน่อยสิ
เฮ้ยยังกระหึ่มอยู่
โอ้ ย ชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจ
โอ้คำปั่นเขามานั่งให้กำลังใจเขากลัวเสียงพ่อจะอืดไม่ขึ้นเขามาดันหลังเลยเอาสู่เขาสู่เขาเนี่ย
ฮะ ครับ
เอ้ยกำปั่นบ้านแท่นนี่ก็ไม่มีใครดังเกิน
เออ โอ้โหครับ
เป็นหมอเรียกขวัญเหมือนกัน
ครับ
หมอเรียกขวัญหน้าเหมือนกัน
รู้จักท่านดี
และโดยเฉพาะ ทีมงานของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วง
โอ้โหทั้งวงดนตรีทั้งทีมงานคำปั่น
สุดยอด สุดยอด โอ้
ครับ
ก็ดีนะครับเป็นผู้แต่งเพลง แม่น้ำแมวให้พ่อทดลอง
นะครับ
เอ่อ ท็อปไลน์รวยไปเลย ท็อปไลน์รวยเลยเขารวยเลยเออ
ท็อปไลน์ แล้วก็วิ่งว่าว วิ่งว่าวด้วย
วิ่งว่า พ่อร้อง
เพลงนี้ดังมาก
นางแมวเอ่ยหลอกแถวแถวนางแมวเข้าคน
โอ้
พอน้ำมนต์โลดแมวแถวนี้แมวขานี้มีแก้วในตา
<laughs>
เออ เอาละตอนนี้ก็เราจะ ได้กระทำพิธี
ครับ
การเปิดใบสีก็เลยดี
เข้าสู่พิธีการสำคัญในช่วงท้ายเรียนเชิญญาติพี่น้องขึ้นมาข้างบนถ้ามานั่งเวียนเทียนกันนั่งล้อมรอบได้เลย
ใช้เวลาอีกยาวนานพอสมควร
หยิบเรียนเชิญเลยครับขึ้นมานั่งข้างบนเลยครับ
เดี๋ยว ทำบัตรตรงนี้ ขึ้นมาขึ้นมานั่งเรียงแถวเป็นแถวเดียว
เชิญครับ
ไม่ไม่ซ้อนแถว ไม่ซ้อนแถว
นั่งให้เป็นแถวเดียวให้เป็นวงกลมครับ
เป็นวงกลม
ขึ้นมาอีกประมาณสักสามสิบคน เนาะน่าจะได้
ได้มานั่งติด นั่งวงกลมครับวงกลม ไปนั่งติดโน่นมานั่ง
ครับ อ่าอ่า
มาทานได้ลำมา
ตอนนี้ถอยหลังนะครับสองสองท่านถอยหลังนี้นะครับที่ใส่เสื้อแดงนะครับใส่เสื้อสีส้ม
ถอยหลังไปโอ้ถอยให้กว้างกว้างเลยไม่ใช่แค่แบบนี้ถอยไปติดนู่นเลย
เพราะ อ่า อ่า
สุดนู่นเลยลูกไปนู่นเลยไปถุงกาแฟไปนู่น
ข้างๆให้เข่าเสมอกัน
ไม่งั้นไม่พอกันหรอกอาคุณแสนรัก
ข้างหลัง
ตอนนี้เป็นตอนสำคัญของคุณแล้ว
ครับ
คุณต้องมารับแว่นเวียนเทียนคนแรก
ครับ
นะครับ แสนรักหรือคุณธนุถนอมคุณธนุ คุณนุคุณนุคุณนุ
วิษณุ เป็นวิษ วิษณุศรีรอง
ไอ้ ชื่ออะไรนะ ไอ้นุ มาที่เดี๋ยวเดี๋ยวคำปั่นเดี๋ยวมานี่ให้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 วิษณุนั่งตรงนี้
อ่า ครับมานี่เลย
วิษณุรับแว่นพอรับแว่นคนแรกพอรับแว่นแล้วก็ส่งให้แม่เองเอ้ยส่งให้แม่นะ ไอ้หาผิดด้วยเว้ย
ก่อนจะเปิดไปสีเวียนเทียนเดี๋ยวเรามาเชิญขวัญกันก่อน
โน โนนั่งบนเก้าอี้จะได้เสมอกัน
อ่าอ่าเสมอกับแม่
โนโนนั่งบนเก้าอี้เออ
อ่าไม่เป็นไรนั่งได้ครับไม่เป็นไร
คำปั่น คำปั่นขึ้นไปนั่งคู่กับมันด้วยคอยคอยจับมันไว้เดี๋ยวของมันขึ้น เออคอยจับด้วย เอาละเอาเดี๋ยวเราเขาเปลี่ยนเสิร์ฟมาเดี๋ยว
เชิญขวัญก่อนครับ
ครับ
ครับ
พี่น้องไม่ต้องไหว้นะนาคพนมมือลูกพี่น้องไม่ต้องไหว้นะให้นาคไหว้คนเดียวท่านไม่ต้องไหว้
ครับเดี๋ยวผูก
จะเชิญขวัญเจ้านาคนะครับ
ผูกข้อมือกันหลังจากบวชไปสีเวียนเทียนเสร็จสับแล้วก็ผูกข้อมือ
เดี๋ยวพอพอเวียนเทียนเสร็จแล้วปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาทั้งหลาย จะผูกข้อไม้ข้อมือให้เจ้านาคเพื่อเป็นมงคล ได้สายสิญจน์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วมีปัจจัย
พ่อกับแม่ พ่อกับแม่
สิบบาทยี่สิบบาทที่ใส่พานให้นาคเพื่อไปใช้ในกิจของสงฆ์ก็เชิญเดี๋ยวขึ้นมาผูกเลยเดี๋ยวให้เวียนเทียนแล้วก่อนนะ
ครับครับ
ขึ้นมารับมิ่งชิงขวัญให้หลานเออตอนนี้เวียนเทียนกันก่อนแล้วแล้วก็ขึ้นมาเออ
ครับ เขาให้พ่อกับแม่นั้นผูกข้อมือให้กับเจ้านาคกันก่อนนะครับนะฮะ เสียสีประเสริฐเลิศล้ำข้าพเจ้าจะขอ อัญเชิญขวัญและพ่อนอนเนื้อมุนีนานโอ้ขวัญและเจ้านาคเอ๋ย จงสุขใสญาติให้ยาวยืนขวัญของพ่อนาคอย่าได้ลงไปเป็นเอ็นเที่ยวได้สุขซ่อนในไพรสี พุ่มพงพีและภัยพานแดดดงกันดารนอนอาสดา มาชนะขวานและเจ้านาคจงมา จงมาชมไม้สี